มาแล้วฟรีในฟรีเปล่า เมื่อกี้ไม่ให้รอบนี้จะให้ไหมมาดูกัน เออโอเค ไม่ให้นะไปให้สองหมุนสุดท้ายงกจัดเลยนะ แต่ได้เข้าฟรีกำไรสามพันสวัสดีครับผมวันนี้พบกับน้องหมีเพนด้าคนดีคนเดิมนะไปครับผมอยู่เกม Treasure of e t e c h นะเกมนี้เป็นเกมสล็อต pg นะเว็บน้องหมีเพนด้าตรงไปผ่านนี้ใครอยากตามไปตามกันที่ใต้ชีคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมไปฮะอ๋ออะไรครับเนี่ย อันนี้คืออะไร อันนี้คือบั๊กใช่หรือไม่ อันนี้คือบั๊กใช่ไหม อ้าวมาครับผมบั๊กฮะช่วงเวลา bug time ครับผมมา มาดูว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับผมเอาเท่าไหร่ดีนะ เอาเท่าไหร่ดีเอาสัก เท่าไหร่ดีสิบหมุนไป จัดไปครับผมสิบหมุนกดเทอร์โบไปด้วยมาครับผมมาฮะ ไหลไปเออสีม่วงสีเขียวมาได้อยู่นะนี่แล้วสิบอ๋อมาครับผมเคมาฮะ Y แถวสามไปเก็บไปต่อเจ็ดสิบเก้าบาทมาครับผมไม้แรกมากำไรแล้วนะไปครับผมเจกับยักษ์ม่วงมาอ๋อไปหกหมุนเออสีชมพูยักษ์สีชมพูยังไงครับผมอีกสี่หมุนสุดท้ายนะผมน้ำเงินเขียวครับผมไปฮะเอมาครับผมไหลไปฮะเออสีม่วงมาต่ออีกครับผมฮะสีเขียวมาอีกขอเคไปโอเจมาครับผมไปฮะโอ้โหไปครับอีกสี่หมุนสุดท้ายครับผมมาสิบมา สิบมาเสร็จแล้วยังไงต่อ A มา A มาเสร็จแล้วยังไงโอ้โห A ไม่มาจัดไปครับ J ต่อฮะ A โอ้โห หัวขวด ไปครับผมส่วนหมุนเราเพิ่มไปกันไปต่อเลยนะ กำไรมาร้อยสามสิบได้อยู่นะนี่ไปผมจัดไปสิบหมุนต่อเลยนะครับผมมาฮะเบ็ดสิบสิบหมุนมาดูกันเออยังไงต่อผมไปให้ห้าหมุนสุดท้ายสิบมาเออสิบได้วายไปว่ะเดี๋ยวต่อเออ เจ เค มา เจ เค Rolling เออสีเขียวมาเสร็จแล้วยังไงต่อโอ้โหเกือบได้วายต่อแล้วไปครับอีกห้าหมุนสุดท้าย K มา A มา ไปครับผมอีกสามหมุนสุดท้ายครับผมเออยังไงต่อ J มาเออแล้วยังไงสีม่วงไป K โอ้โหไม่มีเลยสักอันหนึ่ง ไปครับผมอีกสองหมุนสุดท้ายฮะ เออยังไงต่อไปศูนย์หมุนไปเพิ่มเบ็ดต่อเลยจัดไปสิบหมุนครับผมมาฮะ Q มาเก็บไปครับมายังไง J มาโอ้แล้วยังไง K มาโอ้ K ไม่มาไปครับผมเออแล้วยังไงต่อ K เปล่าเออสีเขียวมา สีเขียวมาเสร็จแล้วยังไงต่อตึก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 จะเข้าฟรีแล้วครับผมตึกตึกแล้วฮะโอ้โหกำไรมาสองร้อยแล้วเนี่ยลืมดูสองร้อยยี่สิบนะกำไรไปครับผมมีหกหมุนสุดท้ายนะผมเดี๋ยวจะเพิ่มเบ็ดกันไปต่อแล้วนะเออสิบมาสิบมาอะไรไงต่อสิบเออคิวว่ะเขียวสิบมาเขียวโอ้โหจบแล้วไม่ใช่เขียวนั้นจะเอาเขียวนี้ไปโอเคมายังไงต่อเลยอีกสามหมุนสุดท้ายนะผมสามหมุนสุดท้ายเท่านั้นสิบมา ยังไง A มาเออยังไงต่อ A มาเสร็จแล้วยังไง J มา J มาเสร็จแล้วยังไง K มา K เออแล้วยังไง Y เหลือสามโอ้โหไปอีกสองสุดท้ายครับผมมาสีเขียวมา A มาโอ้โห A ไม่มา A ได้อยู่ มาครับผมช่วงเวลา buck time กำไรเดือดนะครับผม โหได้กำไรอยู่ในหมุนไหลนอกมาได้กำไรมาสี่ร้อยแล้วนะจากทุนห้าร้อยใครอยากตามอย่าลืมนะผมไปตามกันได้ที่ใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะผม ไปฮะตามกันได้นะผมช่วงเวลา bonus time นะผมอ้าวแล้ว scatter ฟรีเข้าไงแล้วกำไรมาห้าร้อยอยากรู้จะบวกเท่าไหร่มาดูกันนะครับผมไปฮะมาครับผมเฮ้ยอะไรอะมาถึงไม้แรกโอ้โหเกือบฟรีในฟรี อีกนิดเดียวนะผมโอ้โหลงมาช้าไปรอบนึงนะน่าจะลงรอบเมื่อกี้ไม่งั้นได้ยี่สิบหมุนแล้ว K โอ้โห K ไม่มาไปโอ้โหคูณสี่เออเขียวก็ K มา K ไปเออโอ้โหอะไรวะไปอีกห้าหมุนสุดท้ายกำไรร้อยห้าสิบแล้วสามร้อย ยังไงต่อสีทองเออ Y สามยังไง Y สองสามมาครับผมสามพันหนึ่งฮะโอ้โหมาครับผมกำไรมาตอนนี้สามพันหกร้อยหกสิบหกโคตรสวยเลยครับผมหกหกหกฮะเลขซาตานไปครับผมอีกสี่หมุนสุดท้ายยังไงครับผมเออ K มาแล้วฟรีในฟรีเปล่าเมื่อกี้ไม่ให้รอบนี้จะให้ไหมมาดูกัน เออโอเคไม่ให้นะไปให้สองหมุนสุดท้ายงกจัดเลยนะแต่ได้เข้าฟรีกำไร สามพันห้าร้อย ถือว่าสวยจัดเลยนะผมไปฮะกำไรมา สี่พัน ถ้วนเลยแล้วนี่ใช่ไหมเออ สี่พัน ถ้วนเลยนะผม สี่พันหนึ่งร้อย กับอีกสามสิบหก สี่พันสามร้อย กับอีกสิบหกบาทโอ้โหใครอยากตามไปตามกันได้ใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะโอ้สวัสดีครับ